สอง สาม สี่บารมีบอนบอนสีสวยมาแล้วจ้าจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบนะครับผมสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เบ้จะอ่าสนใจโทรไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้าเดี๋ยวมีเบอร์โทรสุดๆรับสายนะผมมาหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีไปเลยครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่ไม้ฟูๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ต้นนี้ที่ผมถืออยู่ชื่อว่าฉัตรธินกรครับพี่ฉัตรธินกรนี่เลยด่างสวยๆครับพี่หน้าแจ่มๆฉัตรธินกรหนึ่งร้อยครับผมหนึ่งร้อยสวยๆเลยจ้าแล้วก็ต้นนี้ไม้เหลืองไม้เหลืองไม้เหลืองชื่อว่ามิโดรินะพี่ไซส์ใหญ่เลยผมเอามือโอบเลยนี่เลยครับพี่ใบใหม่ล่าสุดเนาะใบนี้ใบนี้ใบนี้นี่เลย มิโดริครับพี่ไม้พื้นเขียวด่างเหลืองแล้วก็ตัดเม็ดแดงนะพี่เนาะกัดเม็ดแดงนี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบเออหนึ่งร้อยห้าสิบมิโดริต้นใหญ่เอามือโอบให้ดูเลยกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่หน้าสวยๆครับพี่ด่างเหลืองสวยแจ่ม ร้อยห้าสิบจ้ะแล้วก็รักเอ้ย รักเอยรักเอยครับพี่อันนี้น้องมีหน่อแล้วเรียบร้อยนะครับพี่รักเอยนี่เลยจ้ะหน่อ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 มาพร้อมหน่อแล้วรักเอยหนึ่งร้อยครับพี่นี่เลยได้หน่อเอาไปเลี้ยงคู่ต้นแม่ด้วยครับผมรักเอยร้อยเดียวมณีล้อมเพชรหน้าแผงหน้าแผงด่างชมพูแบบนี้สวยๆครับพี่นี่เลยใบ ใหม่ล่าสุดมณีล้อมเพชรหน้าแผงหนึ่งร้อยครับพี่หน้าแผงด่างชมพูหวานร้อยเดียวร้อยเดียวแล้วก็ เมืองลิกอนี่เลยไม้ด่างชมพูนะพี่นะทรงใบแบบว่าเอ่อขอบใบเขาจะยกยกหน่อยยกยกหน่อยเออเมืองลิกอไม้ใบแข็งก้านแข็งหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ดูหลอดให้ดูหลอดก่อน นี่ชมพูหวานออกมาเลยครับพี่หลอดด่างชมพูนะพี่เมืองลิกอหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ร้อยห้าสิบเมืองลิกอแล้วก็เท้าหิรันพระนาศูนย์หน้าให้สวยครับผมนี่เลยเขียวตัดชมพูครับพี่นี่เลยชมพูป้ายตัดเขียวเท้าหิรันพนาศูนย์หนึ่งร้อยครับผมฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่อ่ะนี่ ดอกฟอร์มประมาณนี้ครับพี่เท้าหิรันร้อยเดียวแล้วก็นาลีบูรพาอันนี้ฟอร์มกอครับพี่นาลีนาลีสองต้นคู่ในกระถางนี่เลยสวยหวานฉ่ำคุ้มๆหนึ่งร้อยเช่นกันนาลีบูรพาได้ไปสองต้นนะพี่ใบดกเยอะมากเพราะน้องมี สองต้นในกระถางนะครับพี่สองต้นในกระถางเนาะด้านใน หยิบมาก่อนเพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีนี่เลยครับพี่สวยสวยใบใหม่หลอดใหม่พี่ดูว้าด่างมาอย่างแจ่มเลยเพชรเจ็ดสีหนึ่งร้อยครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวเพชรเจ็ดสีแล้วก็ตรีเพชรบอลกาบครับพี่นี่เลยนะเริ่มชมพูมาแล้วอันนี้เป็นอาวุธคู่กายของหนุมานตับรามเกียรติ์ชื่อว่าตรีเพชรนะพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนี่เลยกาบชมพูครับพี่เขาจะกัดชมพูขึ้นมาเรื่อยๆนะเนี่ยหวานๆเลยตรีเพชรร้อยเดียวจ้ะแล้วก็ตรงนี้ริ้นมังกรริ้นริ้นริ้นครับพี่ริ้นมังกรไฟอ่ะหน้าสวยๆอันนี้มีหน่อด้วยมีหน่อด้วยครับพี่นี่หน่อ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 ลิ้นมังกรไฟนี่นะครับพี่แดงแดงตัดเขียวให้สวยหนึ่งร้อยครับพี่ร้อยเดียวพอลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟส่วนด้านในหลวงตาเมืองอ่ะนี่ละกันครับพี่นี่ละนี่ละฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่หลวงตาเมืองหนึ่งร้อยครับพี่ด่างสวยๆหลวงตาเมือง ร้อยเดียวจ้ะส่วนต้นนี้ปีศาจแดงปีศาจแดงนี่เลยอันนี้หน้าดั้งเดิมนะพี่เนาะหน้าดั้งเดิม original หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ปีศาจแดงไซส์ใหญ่นี่ใบเท่าฝ่ามือละนี่เลยจ้ะร้อยห้าสิบปีศาจแดงหน้าเดิมสวยๆเลย นางรากสดครับพี่นางรากสดนี่เลยวางอยู่ด้วยกันเป็นดงสวยมากอันนี้เป็นหน้าเขียวตัดแดงนะพี่มีกระถางละ อ่าสองต้นหนึ่งกระถางปลูกรวมฟอร์มกอไว้สองต้นหน้าเขียวตัดแดงแบบนี้จ้ะนี่เลยคัดสวยๆให้ครับผมกระถางละหนึ่งร้อยนะพี่เนาะมีสองต้นคู่นะครับมีสองต้นคู่สำหรับนางรากสดอันนี้คือหน้าที่ถูกต้องเลยนะพี่เนาะนี่สองต้นคู่ในกระถางครับพี่หน้าถูกต้องเพราะว่านางรากสดอ่ะจริงๆเขาจะมีหน้าแดงตัดแดงอีกแบบหน้าหนึ่งนะพี่มันเหมือนเหมือนออกจะไปทางแผงมันต้องหน้าตัดเขียวแดงแบบนี้นะพี่ถ้าเป็นแบบว่าดั้งเดิมต้นตำรับ original นะพี่หน้าแดงตัดแดงคือเอ้ยไม่ใช่แดงตัดแดงแดงตัดแดงเออแดงแดงตัดแดงครับพี่มันจะเหมือนเป็นหน้าแผงไปนะอันนี้มันต้องหน้าเขียวตัดแดงแบบนี้จ้ะนางรากสดอ่ะกระถางละหนึ่งร้อยครับพี่สวยๆโย่ด้วยกันเป็นดงเป็นดงนี่ผมพาไปชมด้านใน แน่ยังสวยเลยครับผมอ่ะร้อยเดียวครับพี่ ร้อยเดียวร้อยเดียวนางรากสดเนาะเดี๋ยวพาไปดูตัวเก้าด้วยตัวเก้าก็กระถางละหนึ่งร้อยนะมีแต่ตัวเก้านี่คือมีหนึ่งต้นนะหนึ่งต้นในหนึ่งกระถางนะพี่เนาะนี่เลยวางอยู่กันเป็นดงสวยมากหนุมานตัวเก้ากระถางละหนึ่งร้อยเช่นกันจ้ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเช่นกันหนุมานตัวเก้าครับพี่นี่เลยฟอร์มสวยวางอยู่ด้วยกัน ร้อยเดียวหนุมานตัวเก้าและนางรากสดครับ เศรษฐีปีชวดจ้าด่างสวยๆครับพี่ใบใหม่นี่เลยใบนี้ใบนี้ครับพี่ยังกลางไม่สุดยังกลางไม่สุดเศรษฐีปีชวดหน้าสวยๆครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบนี่เลยหน้าด่างแจ่มๆเลยเนาะเราไปก็แจ่มแล้วก็มหาชัยร้อยเดียวครับผมมหาชัยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยร้อยเดียวมหาชัยแล้วก็พรเวสสุวรรณครับพี่หน้าสวยๆสองร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่ฟอร์มใหญ่ คือแบบสวยเต็มคาราเบลมากหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ล้น ห้าจุดห้า เลยนะอันนี้นะพี่พรเวสสุวรรณสองร้อยต้นที่ หนึ่งต้นที่หนึ่งครับพี่จำแจมอ่ะพรเวสสุวรรณครับพี่สองร้อย สองร้อยต้นที่สองต้นที่สองนี่เลยจำแจมเช่นกันครับผมนี่แทบจะฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งครับพี่หลอดใหม่กลางแล้วนิดหนึ่งสองร้อยต้นที่สองส่วนต้นนี้ พรเวสสุวรรณครับพี่สองร้อยต้นที่สามแจมแจมใกล้จะหมดรุ่นแล้วนะพี่หมดรุ่นนี้อีกนานนานไม่มีมาแล้วเด้อสองร้อยต้นที่สามเพราะว่าจอมตัวนี้ไม่รู้อยู่ไหนพรเวสสุวรรณครับพี่อ่ะสองร้อยต้นที่สามครับพี่จัดได้จัดฟอร์มนี้ใหญ่ล้นสวยหลอดใหม่มาแล้วอ่าเท้ารำไพเท้ารำไพ นี่มีสองต้นคู่นะพี่ สองต้นคู่ในกระถางนะครับผมนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะสองต้นคู่นี่ทำฟอร์มกอเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยเท้ารำไพต้นที่หนึ่งแล้วกันแล้วก็เท้ารำไพหนึ่งร้อยนี่จ้ะต้นที่สองสองต้นคู่เช่นกันครับพี่มีสองต้นในกระถางเช่นกันหนึ่งร้อยบาทเท้าลำไผ่ต้นที่สองครับผม ยักษ์วิรุณหกครับพี่ยักษ์วิรุณหกหน้าชมพูตัดเขียวให้สวยและที่สำคัญครับผมนี่เลยครับพี่ฟอร์มเตรียมเนาะน้องมีหน่อแล้วแน่มีหน่อขึ้นหางแม่อยู่เด้อน่าจะหัวใหญ่แล้วแหละพี่อ่ะยักษ์วิรุณหกแบ่งไปเลี้ยงฟอร์มกอหรือปาดหน่อแยกนะพี่เนาะสวยๆหนึ่งร้อยบาทครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยักษ์วิรุณหกแล้วก็ต้นนี้ปินมานี่ปินมานี่เป็นใบหอกด่างนะพี่ปินมะนีด่างสวยๆฮาฟครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะต้นนี้หนึ่งร้อยครับพี่ปิ่นมณีร้อยเดียวร้อยเดียวแจมแจมและทางด้านนี้โวเคโนโวเคโนใหญ่เลยโวเคโนใหญ่เลยครับพี่จัดให้ร้อยเดียวครับพี่โวเคโนหน้าสวยๆนี่จะนี่จะสวยแจมโบแจมโบนี่เลยหน้าแดงๆเนาะโวเคโนฟอร์มใหญ่ ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียวแล้วก็ด้านนี้ครับพี่อ่า ฉัตรธินกรขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอาจเจออีกต้นหนึ่งสวยๆครับพี่ฉัตรธินกรหนึ่งร้อยต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยจ้ะฉัตรธินกรร้อยเดียว ต้นที่สองต้นที่สองใส่ number ไว้ให้แล้วแล้วก็ชมพูพานครองเมืองหน้าหวานหวานสองต้นนะพี่สองต้นในกระถางนะพี่เดี๋ยวผมไปดูนี่ก่อนนี่เขียวตัดชมพูด่างสวยฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่ง หนึ่งร้อยครับพี่ชมพูพานครองเมืองร้อยเดียวสองต้นในกระถาง และต้นนี้ครับพี่ เมียงเกาะเกร็ดครับพี่เมืองเกาะเกร็ดนี่เลย อ่ะสวยๆนี่ด้านนี้ครับพี่เมืองเกาะเกร็ดด่างแจมโบแจมโบร้อยเดียวเช่นกันครับพี่เมืองเกาะเกร็ดนี่เลยด่างสวยมากนี่ไม่ดูฟอร์มประมาณนี้ฮาร์ฟครึ่งครับพี่เมืองเกาะเกร็ดร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวแล้วก็มี อันนี้ เทวาอ่ะไม้เหลืองครับพี่ไม้เหลืองของเรากันหน่อยไม้เหลืองไม้เหลืองเทวาอภิรักษ์ครับพี่นี่เลยด่างเหลืองให้สวยหลอดใหม่มาแล้วจ้ะนู่นเลยครับพี่เทวาอภิรักษ์สองร้อยครับพี่หน้าแจ่มแจ่มหน้าแจ่มแจ่มเทวาอภิรักษ์สองร้อยส่วนต้นนี้ หน้าชมพูหวานลองตองเลยนี่เลยครับพี่อ่าเมืองนครชุมเมืองนครชุมด้านข้างครับพี่นี่ใบใหม่หลอดใหม่กลางมาแล้วเมืองนครชุมหนึ่งร้อยครับพี่นี่เลยหน้าเข้มเข้มเนาะเมืองนครชุมร้อยเดียว คุ้มทองครับพี่ใบกลมๆหน้าหวานหวานเม็ดแดงๆครับพี่นี่เลยคุ้มทองหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ใบกลมบอกเลยต้นนี้เนาะนี่เลยสวยๆครับผมฟอร์ม ห้าจุดห้า นี่ใบก็ใบเบี้ยยังอยู่นะพี่ใบเบี้ยใบล่างนะพี่ใบยังอยู่ยังอยู่ใบล่างยังไม่ทิ้งเลยร้อยห้าสิบคุ้มทองปีศาจแดงนี่เลยด่าง rare item ครับพี่นี่เลยหน้าหวานๆผมยกให้ดูครับพี่นี่เลยหวานจังผมปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่หน้าหวานหวานกระถางนี้ครับพี่สวยอย่างแจ่มเลยห้าร้อยห้าสิบครับพี่สวยจัด rare item ต้นนี้ปีศาจแดงแผงลูกตาลครับผม ห้าร้อยห้าสิบครับพี่สวยๆจ้ะสวยๆอ่ะแล้วก็ ถัดมาทางด้านนี้ลูกไม้ลูกไม้ใบ กลมลูกไม้ใบกลมครับพี่นี่เลยกลมๆครับพี่ พื้นเขียวตัดแดงนะพี่เนาะตัดแดงนี่เขียวตัดแดงครับพี่ลูกไม้ใบกลมสามร้อยจ้างามๆนี่พี่ดูใบล่างก่อนยางแจมยางแจมใบกลมบล็อกเลยครับพี่สามร้อยลูกไม้ใบกลมใบแข็งนะพี่นี่เลยนี่ผมเอานิ้ว แตะให้ดูใบแข็งก้านแข็งครับพี่ลูกไม้ใบกลมนี่เลยขายสายใบกลมนะพี่สามร้อยสวยสวยจ้ะอ่ะและ และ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  และตรงไหนดีและตรงไหนดีขยับมาทางด้านฝั่งนี้ดีกว่าพี่ฝั่งนี้อ่ะเหนือดวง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 ครับพี่สวยๆจัดไปครับพี่นี่เลยจ้ะเหนือดวงสองร้อยนี่เลยแดงแป๊ดเลยพี่เดี๋ยวออกแดดหน่อยนี่เหนือดวงแดงฉ่ำมากครับพี่สองร้อยต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเหนือดวงแจมแจมใบใหม่กลางแล้วสองร้อยต้นที่สองครับพี่สองร้อยต้นที่สองเหนือดวงนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ อ่าแดงทุกใบ ไม่มีหลุดครับพี่ไม่มีหลุดเหนือดวงจ้ะแล้วก็กำเนิดครับพี่กำเนิดกำเนิดกำเนิดพลอยกำเนิดพลอย กำเนิดพลอยต้นนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ ผมนี่ลูกไม้อยู่นี่เอออ่ะต้นนี้กำเนิดพลอยนี่เลยหน้าแดงๆครับพี่เขียวตัดแดงสวยๆกำเนิดพลอยกำเนิดพลอยสามร้อยห้าจุดห้านิ้วครับพี่แจ่มทุกใบอันนี้แจ่มทุกใบนี่เลยกำเนิด พลอยครับพี่สามร้อยสวยๆแล้วก็มีเจ้าจันเพนต้นนี้ดีกว่าเหลืองอมส้มครับพี่ส้มอมเหลืองทองเจ้าจันเพน ห้าจุดห้า นิ้วหลอดใหม่มาแล้วยกออกแดดนี่แจ่มจ้าซะเหลือเกินครับพี่ใบใหม่ล่าสุดไปนี้หลอดใหม่มาแล้วเจ้าจันเพนสามร้อยห้าสิบครับพี่ สวยๆเลยนี่เลยหน้าเหลืองส้มทองและ ทางด้านนี้ดาราดาราครับพี่ดารา ดาราซินดี้ครับพี่เป็นดาราด่างนะพี่ชื่อว่าดาราซินดี้สองร้อยห้าสิบครับพี่หน้าด่างอย่างเขาเป็นพื้นเขียวนะพี่พื้นใบเขาเขียวนะไอ้ที่ว่าชมพูขอบขาวนี่คือความด่างของเขานะครับผมสองร้อยห้าสิบจ้ะ ดาราซินดี้ครับผมแล้วก็คุณพระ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 นี่คุณพระ หน้าสวยแจ่มว้าวหน้าเหลืองครับพี่ ส้มแดงอ่าโฟกัสให้ดูใกล้ครับพี่จังหวะนี้มาโคสโคปกล้องส่องพระต้องเข้าแล้วนี่เลยหน้าสวยๆ คุณพระ ห้าร้อยครับพี่สวยๆต้นนี้อ่ะเดี๋ยวหลุดโฟกัสอ่ะห้าร้อยครับพี่คุณพระนี่พี่ดูใบ ใบร่างใบแรกเกิดยังอยู่หลอดใหม่มาแล้วด้วยครับพี่ห้าร้อยสวยสุดคุ้มคุณพระหน้าเทพเทพจ้า เจ้าจันเพนสวยๆอีกหนึ่งต้นแล้วพี่เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอ่ะต้นนี้ครับพี่ต้นที่สองเจ้าจันเพนสามร้อยห้าสิบต้นที่สองใบกลมๆนี่เลยด่างสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงครับพี่ฟอร์มด้านข้างจ้ะเอ้ยต้นนี้แจ่มจริงใบกลมด้วยสามร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่เจ้าจันเพนและต้นนี้ทศกัณฐ์โรงสวนครับผมทศกัณฐ์โรงสวนนี่เลยสวยครับพี่สองร้อยด่างแจมๆเดี๋ยวเม็ดสีมาตอนโตครับพี่ เข้ามาสวยมากครับผมเม็ดสีไม่ต้องห่วงเขาว่าเป็นไม้กัดเม็ดสีเหมือนทศกัณฐ์บอลบ้านนะพี่เนาะแต่อันนี้คือเขาเขาด่างเหลืองด่างเหลืองทศกัณฐ์ลงสวน สองร้อยด่างแจ่มมากใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่แล้วก็มีเรโน เรนูนครชื่อนี้ช่างมีมนต์ขลังหมดรุ่นหมดแล้วหมดเลยเหลือต้นสุดท้ายท้ายสุดหน้าแดงด้วยครับพี่นี่เลยหน้าแดงฉ่ำๆขาวตัดแดงนะพี่อ่าเรนูนครเรนูนครหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วสวยๆเลยเรนูนครชื่อนี้ช่างมีมนต์ขลังหันแนวไปทางนู้นก่อนขยับขยับครับพี่ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตู้ครับผม เปิดตู้เปิดตู้ขุมทองเจอสวยอีกแล้วอ่ะขึ้นให้อีกสักหนึ่งต้นครับพี่หนึ่งต้นผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งผมจำได้อ่ะต้นนี้ ขุมทองครับพี่ร้อยห้าสิบต้นที่สองต้นที่สองต้นที่สองนี่เลยครับผมนี่สวยๆเอ้ยหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วอ้วนตุ๊บเลย ร้อยห้าสิบต้นที่สองขุมทองสามเกลอสามเกลอครับพี่ใบกลมๆด่างเหลืองหลอดใหม่มาแล้วเอ้ยพี่ดูหลอดเขียวครึ่งบนนะพี่เหลืองครึ่งล่างนี่เลยผมสันนิษฐานให้ว่าจะฮาร์ฟครึ่งนะพี่หกร้อยสามเกลอครับพี่ใบกลมด่างเหลืองเม็ดแดงแจ่มมากสวยๆครับผมหกร้อยสามเกลอและต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ ลูกไม้ลูกไม้เป็นลูกไม้ใบกลมครับพี่ใบแข็งก้านแข็งปักเลยต้นนี้ครับพี่พี่ดูความเด่นของเขาคือเม็ดสีนะพี่นี่เลยเม็ดสีตัดความด่างตัดพื้นใบนะพี่อันนี้ใบนี้ฮาร์ฟครึ่งเลยนะเขียวด่างขาวเม็ดแดงแดงมากๆห้าร้อยห้าสิบครับพี่ลูกไม้ใบกลมลูกไม้ใบกลมนี่เลยด่างสวย ใบแข็งหน้าแจ่มครับผมแล้วก็มีไวโอเลตนะผมใบใหม่เปิดมาว้าวมากใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยใบนี้ใบนี้ไวโอเลตไม้ด่างม่วงเนาะตอนนี้เขาจะเปิดด่างขาวมาก่อนเดี๋ยวตัวเขาจะเริ่มแบบด่างเขาจะเริ่มออกม่วงครับพี่เม็ดสีขาวแดงตัดไวโอเลตสามร้อยครับพี่สวยสวยห้าจุดห้านิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วไวโอเลตแล้วก็ทองตะนาวสีมาหลอดกลางแล้ว หน้าด่างเหลืองส้มครับพี่เหลืองตัดส้มส้มตัดเหลืองกระดูกแดงด้วยนะนี่เลยจ้ะใบใหม่อ่าทองตะนาวสีสามร้อยครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วสามใบแต่ใบเบลเลอร์เบลเลอร์ใบเท่าแบบประมาณ สี่นิ้วไหมเนี่ยพี่สี่นิ้วทาบเลยนี่เลยจ้ะอ่ะทองตะนาวสีสามร้อยสวยจัดครับผม พื้นเขียวด่างเหลืองสะดือแดงครับพี่ต้นนี้โอ้ยห่างหายไปนานมากนะมากสำหรับผมนะพี่พุทธคุณครับพี่ ไม่ได้พูดชื่อนี้นานมากครับผมเพราะว่านี่อะไรพี่พาไปรุ่นใหม่เพราะว่ารุ่นนั้นมันหมดรุ่นไปนานแล้วนะไม่พาไปรุ่นใหม่กำลังได้ฟอร์มนี้สวยๆครับผมพุทธคุณ จัดไปครับพี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบสองร้อยพอแบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่แล้วก็ที่ผมแงะไปแงะมาตอนนี้ เอ่อไม่มีครับพี่มีต้นเดียวมีต้นนี้ต้นเดียวแล้วกันผมจะขึ้นที่มีต้นเดียวอ่ะพุทธคุณสองร้อยครับผมสองร้อยสวยๆนี่ด้านข้างครับพี่นี่ สวยอ่ะนี่ เขียวด่างพื้นเขียวด่างเหลืองสะดือแดงครับพี่นี่แดงกระจายสวยมากสองร้อยพุทธคุณแล้วก็บับเบิ้ลบีแบ่งกันไปเลี้ยงของแท้ครับพี่นี่เลยเหลืองตัดเขียวสวยบับเบิ้ลบีหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยสวยๆเลยและกันครับผมร้อยเดียวบับเบิ้ลบีครับพี่เหลืองสว่างอร่างช่างซะเหลือเกินอ่ะแล้วตอนนี้ศิราหุ้มทองแผลงครับพี่ใบ กลมๆเนาะใบป้อมๆนะพี่เนาะออกกลมๆป้อมๆพี่ดูใบล่าสุดใบนี้อ่ะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยเดี๋ยวดูใบนี้ก่อนเป็นไงอ่ากลมๆป้อมๆสวยๆศิราหุ้มทอง แผงครับพี่แผงเนาะสองร้อยจัดไปครับพี่สวยๆใบกลมๆป้อมๆศิราหุ้มทองแผงต้นนี้สวยดูดีมีอนาคตหันแนว ดาริกาครับพี่ต้นนี้ดาริกาหน้าเข้มเข้มเลยครับพี่หน้าเข้มเข้มอ่ะเดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้ดูนะพี่นี่เลยหน้าสวยเข้มปัดแบบนี้เขาจะด่างอมแบบ อมแบบชมพูแดงไปทางแดงเลือดหมูนะพี่เนาะนี่เลยดาริกาหน้าเข้มเข้มแล้วกันครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบสวยๆครับพี่ใครสายเข้มนี่เลยดุดันสายเข้มดุดันครับพี่เขียวอมแบบมันจะออกไปทางดำมันได้พี่เนาะดาริกาตัวนี้ไม่รู้เหมือนจะแผงหรือเปล่าอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่มีต้นเดียวจากดาริกาหน้าเข้มเข้มหน้าเข้มเข้มอ่าร้อยห้าสิบแล้วก็ทองสิน ไม้ด่างเหลืองครับพี่นี่เลยเหลืองสวยฮาบครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวครับพี่ทองสินหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ครับพี่ขอสองร้อยทองสินสวยๆครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วใบใหม่ล่าสุดนี่เลยครับพี่ แจ่มว้าวหลอดนี่เหลืองออกมาเลยนะหลอดนี่เหลืองนี่คือแบบด่างเหลือง แจ่มๆออกมาเลยครับผมแล้วก็ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ใบกลมกลมแบบว่ากลมโซ่พี่ไปดูใบไอ้นี้หยดน้ำหยดน้ำกิ้งกุดิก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 นี่เป็นใบบอลครับพี่ใบกลมกลมจริงครับพี่กลมบล็อกกลมกว่านี้ไม่น่ามีอีกแล้วครับพี่เป็นลูกไม้ใบกลมหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ต้นนี้ขอสามร้อยลูกไม้ใบกลมกลมจริงตัดเม็ดแดงครับพี่นี่เลยครับพี่อ่ะ ใกล้ๆครับพี่ใกล้ๆกลมจัดกลมจัดกลมจัดตอนนี้ครับพี่กลมสวยสวยน่ารักเลยเนาะสวยน่ารักเลยอ่ะอีกทีครับพี่นี่มุมนี้เลยสามสองหนึ่ง capture cap อ่าสามร้อยสวยมากลูกไม้ใบกลมแล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้เหมือนกันครับพี่เป็นเป็นลูกไม้ป้ายนะนี่เลยลูกไม้นี่เลยครับพี่พื้นแดงป้ายเขียวครับพี่ลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้ป้ายต้นนี้ขอ อ่าสามร้อยเช่นกันครับพี่ห้าจุดห้านิ้วหลอดใหม่เขียวตัดแดงออกมาเลยนี่เขาจะเป็นป้ายแบบนี้ครับพี่เขาเป็นพื้นแดงนะแล้วก็ป้ายตัดเขียวที่ขอบใบเข้ามานะพี่นะอ่าแล้วแต่จะเข้ามามุมไหนอ่าเป็นลูกไม้ป้ายสามร้อยสวยๆครับพี่ใบมันเงางามงามงามจ้ะอ่ะสนใจต้นไหนกลางกิ้งกิ้งกลางนะพี่สองสามสี่บารมีบอนนึกถึงบอนสีสวยนึกถึงผมเด้อสวัสดีครับ